มูลค่าสูงด้วยนะให้คิดเป็นสินทรัพย์ต่างหาก อย่างนี้ก็ก็ไม่ตัดเลย สิบปีแล้วก็คือไม่มีเลยเหรอครับ มันเป็นเงินที่มันยิ่งนานยิ่งยิ่งยิ่งแพงนะครับ
ก็อยู่ที่เขาจะตัดไม่ตัดไง
อ๋อไม่ตัดก็ได้
ถ้าคุณไม่ตัดเนี่ย
ถ้ามันทำกำไรให้ก็อย่าไปตัดถูกไหม
ใช่ อือฮึเพราะฉะนั้นถ้าหากตัวนี้เราคิดว่าอยากจะเอาไปเป็นต้นทุนในการประกอบธุรกิจ อย่างเช่นพี่ซื้อเครื่องสำอางคุณมาอย่างเงี้ย พี่ถือว่าเป็นต้นทุนพี่เสียไปตั้งหลายล้าน พี่เอามาใส่เป็นค่าใช้จ่ายจะได้ save ภาษีพี่ไง เพราะมันก็เป็นต้นทุนอันหนึ่งอะน้องไม่ตัดมันก็ต้นทุนก็ต่ำสิ แล้วใช้เงินก้อนไปทั้งเบลอ
ลอกอาจารย์
งั้นตัดดีกว่า
ตัดดีกว่า
เดี๋ยวหนูจะทักนะ
อือฮึ แต่ถ้าเกิดคุณก๊อฟไม่อยากทำธุรกิจนี้แล้วขายต่อให้พี่เลย
แล้วเงี้ย
เพราะฉะนั้นธุรกิจของคุณก็จะมีอุปกรณ์มีเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรต่างๆเบ็ดเสร็จสิบล้าน แต่คุณก๊อฟบอกอาจารย์ของผมเนี่ยยังไงก็ขายออกดีๆเนี่ยผมขายอาจารย์สิบห้าล้าน พี่ก็หวังมองว่าจะต้องเออเออมันโอเคนะ พี่จ่ายเกินไปห้าล้านจากที่พี่ได้ของน้องมา นั่นเขาเรียกค่าความนิยม ซื้อลอยๆเลยซื้อค่าความนิยม กู๊ดวิลเลย ลงบัญชีได้ด้วย พี่ได้ของจากน้องมาสิบล้าน แต่พี่ควักสตังค์จ่ายน้องสิบห้าแต่น้องต้องให้ใบเสร็จพี่สิบห้าล้านนะ ถ้าให้ใบเสร็จพี่แค่สิบล้าน พี่ก็ลงบัญชีได้แค่สิบ อีกห้าก็แป๊ะเจี๊ยกกินเปล่าไป เห็นไหมคะนั้นทุกอย่างจะลงบัญชีได้ต้องมี
ใบเสร็จ
ใบเสร็จหลักฐาน เพราะนั้นในทางธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เจอแบบนี้หรอกสิบห้าล้านก็จริง ผมออกใบเสร็จให้อาจารย์แค่สิบสองล้านก็แล้วกัน อีกสามล้านไปใส่ชื่อใครไปทำอะไรไม่รู้ไปหามาให้ผมก็แล้วกัน มันจะเป็นอย่างนี้ นะคะ โอเค เคลียร์ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่น้องเห็นค่าใช้จ่ายที่สำนักงานบัญชีทำมา อู้ค่าใช้จ่ายเราต้อง ยี่สิบ ล้าน ในนั้นน่ะมันจะมีทั้งที่จ่ายตังค์จริงๆ และไม่จ่ายตังค์ด้วย ขึ้นอยู่กับธุรกิจอะไร ธุรกิจกวดวิชานี้ข้าวของก็เยอะ ทรัพย์สินเยอะ ค่าเสื่อมก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาน้องเห็นค่าใช้จ่าย ยี่สิบ ล้าน อาจจะควักสตังค์จ่ายแค่ สิบห้า ล้าน อีก ห้า ล้านเป็นค่าเสื่อม ไม่ได้เงินไหลทุกปี แต่ต้องคิด เพราะเราใช้ในการกวดวิชา โอเค เอานะคะ อีกสองตัวค่ะ รายได้กับรายรับ คือคำเหล่านี้พี่อยากให้เข้าใจ เพราะว่าเวลาไปเห็นในกระดาษแล้วมันจะได้เข้าใจ นะ ว่าที่เราเข้าใจไว้ผิด รายได้กับรายรับ สองตัวนี้ตัวไหนได้ตังค์
รายได้
ใครว่ารายได้
เฮ้ย รายได้
ยกมือค่ะ ผิดเป็นผิดเราจะได้รู้ว่าที่เราเข้าใจผิด ใครว่ารายได้
รายได้
ใครว่ารายรับ
รายได้
ตัวที่ได้ตังค์แน่ๆ ตัวที่ได้ตังค์แน่ๆ
รายได้
รายรับมีใบเสร็จไง
อ่านะคะมันจะมีคำคำนี้ทั้งสองคำใช้อยู่ในโลกธุรกิจ
receipt เนี่ย
ตัวที่ได้ตังค์แน่ๆคือตัวนี้ค่ะ
อันเนี้ยใบเสร็จรับเงิน อันเนี้ยทุกอย่างที่รับมาเป็นเงินรับมารับมาหมดเลย
รับเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาน้องเจอคำว่ารายรับก็คือรายการรับเงินรับเรื่องอะไรมั่ง
อืม
รายจ่ายก็คือรายการจ่ายตังค์ตรงๆแต่ราย
อืม
อืม
ได้คือรายการที่น้องได้ทำงาน ค่าใช้จ่ายก็คือรายการที่น้องได้ใช้งาน ตรงๆเลยค่ะศัพท์มันตรงจริงๆอันนี้คือได้ทำงาน ได้ส่งมอบ ได้งาน ได้บริการแล้ว ได้ประมูลประมูลได้แล้วแต่ยังไม่ได้ส่งของก็ยังไม่ใช่เห็นไหมเพราะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคำว่ารายได้ในทางบัญชีรายได้ของสรรพากรไม่สนเงิน ส่งของไปวางบิลเก็บภาษีแล้วเพราะถือว่าทำมาหาได้แล้ว นั้นในมุมมองสรรพากรมุมมองบัญชีไม่สนเรื่องเงินเงินเป็นทีหลังเป็นความใจดีของผู้ประกอบการ ถูกไหมเพราะในทางธุรกิจของไปเงินต้อง จำนำข้าวโยงการเมืองอยู่เรื่อยเลย อืมเอามันก็ใช่อย่างจำนำข้าวเนี่ยเห็นไหมของไปเงินต้องมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเรื่องธุรกิจคือการแลกเปลี่ยน แต่การที่เราไม่เอาเงินเขาเรายินยอมเขาเราใจดีกับเขานะฮะอย่างนี้ก็ถือเป็นเรื่องพอพอใจของ คู่กรณีกันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่จ่ายตังค์ปั๊บไม่จำนำไม่เอาข้าวไปส่งที่อ้าวก็อย่างนี้ ถูกไหมคะ ที่โยงการเมืองอยู่เรื่อยเอามันก็ตัวอย่างมันก็เห็นเห็นนะนะคะ ไม่หรอกเพราะอะไรรู้ไหมน้องบ้านพี่อยู่ตรงหลังตรงตรงหลังเวทีปทุมวันน่ะ
งงสรุปว่าอะไรนะเมื่อกี้
พี่ได้ยินทุกวันทุกวันนะคะไม่ต้องไปฟัง
ไอ้นี่
อันนี้ได้เงินแน่
จากทีวีเลยค่ะนั่งฟังหน้าระเบียงห้องเนี่ยค่ะโอ้
อันรายรับได้เงิน
ค่ะสดเลยฟังชัดเจนเลยค่ะนะคะ ทุกวันอีทวงฟลายก็ดัง สนุกสนานเต้นได้เลยบนระเบียงเรานะคะ เออ เวทีแต่ลำบากตอนเข้าออกหน่อยเท่านั้นเอง
ๆไม่แล้วแล้วสำนักงานบัญชีนะแต่เดี๋ยวยังอยู่ทำงานที่สรรพากร
อ้าวนะคะเพราะฉะนั้น รายรับรับเงินรายได้ได้งานเคไหมแบบชัดเลยนะ
พอมันไม่ละเอียดมันกลายเป็นอะไรอะของเราก็เอามาหักหักหัก
เพราะฉะนั้นโรงเรียนกวดวิชาเด็กมาเรียนหนังสือไม่จ่ายตังค์นี่รายได้เกิดจะเอากวดวิชาฟังพี่เร็วกวด
เป็นคนเสียผลประโยชน์ไงถ้าเราไม่ละเอียด เราก็ต้องรู้ทุกตัวอย่างเงี้ย อย่างค่าอบรมหมื่นห้าเนี้ยตามกฎหมาย
หนู แอนแอนแอน
ขาขา ขา
คุยอะไรกันอยู่
อ๋อเปล่า
กำลังถกเถียงกันอยู่
ค่ะค่ะ
พี่ขอโทษไปขัดจังหวะนั้นพี่เปลี่ยนคนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษค่ะอาจารย์ค่ะค่ะว่า
ค่ะพี่ถามว่ามีคนมากวดวิชาไม่จ่ายตังค์มีไหม
แรกๆก็มีอยู่ค่ะ
ไม่จ่ายตังค์ให้เข้าไหม
แรกๆก็มีอยู่ค่ะแบบระบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคถ้าเขาไม่จ่ายตังค์นี่ค่ะรายได้เกิดยัง
หลังๆก็ไม่มีแล้ว ถ้ายังไม่จ่ายตังค์รายได้ยังไม่เกิด
แต่ยังเกิดยังเกิดแล้วเพราะหนูให้บริการเขาไปแล
อ๋อ้ค่ะรายได้เกิดแล้ว
วเห็นไหมเนี่ยค่ะเงินไม่เกี่ยว
อืม
รายได้เกิดนะคะอ่ะคราวนี้ถึงรายรับยกตัวอย่างถ้าเราเปิดร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่งใช้เงินทุนไหมคนทำธุรกิจต้องมีเงินไหม
อ๋อก็คือนับหัวเลยอืม พี่คะ
ต้องมีเงินเงินที่เอามาทำธุรกิจเขาเรียกว่าเงินทุน
พี่พี่ชื่ออะไรนะพี่โก้ พี่พอดีอัดวิดีโอค่ะ
เงินทุนนะคะไม่ใช่ทุนนะเงินทุน
ขออัดวิดีโอหน่อยพี่
คือยอดเงินทั้งหมดที่คุณจะทำธุรกิจนั้น นะคะมันก็ต้องใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่เนี่ยสมมุติง่ายๆก็แล้วกันแสนหนึ่ง ถ้าน้องจะทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่งนะคะเป็นรถเข็นก็ได้หรือ kiosk ตามศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านี่ก็ได้ในไอ้ที่บูธเล็กๆเนี่ยนะคะตกประมาณแสนหนึ่งถามว่าเงินก้อนแรกเอาจากใครคะ เงินตัวเองซึ่งเป็น เราเป็นอะไรคะเจ้าของถูกต้องสมมติน้องอีฟก็แล้วกันเปิดร้านกาแฟนะคะอีฟเปิดร้านกาแฟอีฟจะเอามาลงเท่าไหร่คะแสนหนึ่งเนี่ย อย่ารวยคนทำธุรกิจต้องไม่ใช้เงินตัวเองลงหมด ลงน้อยที่สุด กู้ให้เยอะที่สุด
อุ้ย
<laughs> หมื่นน่าเกลียดไปหน่อยน่าเกลียดไปหน่อยนะลองครึ่งครึ่งอ่ะโอเคน้องลงห้าหมื่น เงินที่เอามาลงจำไว้ทุกคนลงธุรกิจเงินที่น้องมาลงนักบัญชีจะบันทึกว่านี่คือทุนของบริษัท เมื่อไหร่เจอคำว่าทุนนั่นหมายถึงเงินที่ได้รับจากเจ้าของ จะเป็นเจ้าของคนเดียวก็เอามาลงห้างหุ้นส่วน ก็คือทุน สมมติห้าหมื่นสองคนคนละสองหมื่นห้าก็ทุน ทุนคนนี้ทุนคนนี้นะคะหรือจะเป็นบริษัทห้าหมื่นแบ่งเป็นหุ้นร้อยหุ้นหุ้นละเท่านี้บาท ก็ได้ทั้งนั้น เงินที่ได้จากเจ้าของครั้งแรกคือทุน โอเคไหม เพราะฉะนั้นคำว่าทุนนะคะคือยอดที่เจ้าของเอามาให้ถามว่าเจ้าของมีสิทธิ์ได้คืนไหม
มี
มีด้วยจำนวนเงินเท่ากับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นคือยอดที่เจ้าของมีสิทธิ์ได้คืนก็จะมาให้ห้าหมื่นฉันก็ต้องได้คืนกับธุรกิจ แล้วมันมีข้อสมมติอยู่ข้อว่า เมื่อไหร่ที่เราเอาเงินไปให้ธุรกิจเงินก้อนนั้นเป็นของเราหรือของร้าน
ของร้าน ของร้าน
จำไว้เลยไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้ว เงินก้อนนั้นเป็นของร้าน ไม่ใช่ของเรา เราแค่มีสิทธิ์ได้คืน คนนี้ที่บริหารจะไปจ้างผู้จัดการมาเขาก็จะบริหาร หรือถ้าเราเข้าไปบริหารก็ต้องบริหารแต่อย่าไปนึกว่าเงินเราเงินเราไม่ใช่ มันเงินร้าน ถ้าบริหารดีมันจะงอกเงยบริหารไม่ดีก็ติดลบ นะคะแยกกันเลยน่าจะหยิบเงินตรงนี้ไปใช้ส่วนตัวเราจะเป็นลูกหนี้ร้าน ไม่ใช่ ถ้าไม่ลงบัญชีใดๆเลย และไม่ถือเป็นลูกหนี้ นั่นคือการถอนทุน ทุนต้องลดลง ถ้าคุณหยิบเงินไปแล้วไม่ถือเป็นลูกหนี้ ทุนลด ทุนลด ทุนลดตลอด สักวันหนึ่งก็เจ๊ง เพราะทุนไม่เหลือ ถูกไหม แต่ถ้ายังยืนไว้ห้าหมื่น แล้วก็หยิบไปสักห้าพัน ลงเป็นลูกหนี้ วันดีคืนดีเอาเงินไปคืน ห้าพันยังเต็ม เออ ห้าหมื่นยังเต็ม ต้องอย่างนี้ ถ้ามั่วแล้วนะคะ ลงบัญชีไม่ได้เลย โอเคนะ อีกห้าหมื่นทำไงดีคะ กู้มา การกู้เขาเป็นการก่อ
นี่
หนี้ แล้วก็เรียกเขาว่าเขาเป็นอะไรเรา
เจ้าหนี้
แล้วทำไมเรียกเขาเจ้าไม่เรียกเขาลูก เออ เราเป็นอะไรเขา
เป็นลูกหนี้
เราเป็นลูกหนี้แบงค์ เห็นไหมคะ พูดได้เต็มปาก ฉันเป็นลูกหนี้แบงค์กสิกร ฉันเป็นลูกหนี้แบงค์นี้ แต่เวลาลงบัญชี ในหลักบัญชีเขาให้บันทึกว่าแบงค์น่ะเป็นอะไรเรา
เจ้าหนี
เจ้าหนี้เพราะเขามีบุญคุณ
้
คนมีบุญคุณจะเรียกเขา อ่า เราเล่นไพ่มีเจ้าไหม แทงหวยมีเจ้าไหม เพราะฉะนั้นเราเรียกเขาเจ้าหมดเลยเห็นเปล่า นะคะ เจ้าของเจ้าคอเจ้าแม่ อุ้ยเยอะเลย อ่า ดังนั้นตรงนี้เราก็จะบันทึกอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าหนี้สิน ที่เรียกว่าหนี้สินก็แสดงว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์จะได้คืนห้าหมื่น เราก็มีสิทธิ์ได้คืนห้าหมื่น แต่เจ้าหนี้ได้คืนเมื่อไหร่
ครบกำหนดสัญญา
ครบกำหนดสัญญาถูกต้อง น้องอย่าคิดนาน มันผิดก็ผิดเถอะนะคะ จะได้เลิกได้เร็วๆนะคะ อยู่มันช้าไปเรื่อยอยู่ค่ะ เจ้าหนี้มีสิทธิ์ได้คืนตามกำหนด เราได้คืนตอนไหนที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของบริษัทเอาเงินมาให้เนี่ยตั้งหลายล้านเนี่ย
ไป
ตอนเจ๊ง
เมื่อเงินปันผล เราซื้อหุ้นปตท
เจ๊ง
เรามีใบหุ้นไหม
เอาคืนนี้เอาคืน
อุ้ยซื้อตั้งล้านบาทแน่ อ่า สมมติ ปตทปันผลปั๊บรับเงินปันผล อุ้ยปันนี้ปีนี้ปันผลดี ถามว่าใบหุ้นเราแหว่งไหม
ไม่
เร็ว ลงไปล้านหนึ่ง
ไม่แหวก
รับเงินปันผลมาหมื่นหนึ่ง ถามว่าไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยมันลดลงไปไหม
ไม่
ไม่
ไม่ลด เพราะนั้นไอ้ก้อนที่เรามาลงทุนไม่ใช่ได้ตอนปันผล
ตอนเราขาย
เงินปันผลคือเงินที่เราได้จากเป็นผลตอบแทนจากการ
ขาย
กำไร
ลงทุน
อืม
เหมือนเราไปฝากแบงก์เราก็ได้ดอกเบี้ย เราไปเล่นหุ้นเราก็ได้แต่ปันผล
ไม่รู้
เงินต้นยังอยู่ เราจะได้คืนเมื่อ
ปิดกิจการ
เลิก ปตท.เลิกเมื่อไหร่ก็ถึงจะคืนมาให้เรา
หรือขายนะครับ
แต่ขายเราก็ไม่ได้คืนจากปตท.เราได้คืนจากคนอื่นเห็นไหม
อ๋อ
พี่กำลังถามว่าเราได้คืนจากกิจการเมื่อไหร่ ที่น้องลงเข้าไปในธุรกิจของน้องทุกคน
เลิก
เจ๊ง
น้องจะไม่ได้คืนเลย จะได้คืนเมื่อ
ตอน ตอนเจ๊ง
เลิก นะเจ้าอย่าเจ๊งเลยเจ๊งฟังแล้วมันเสียว
เอาก็เป็น บริษัทติดหนี้เราไง
อ่ เมื่อเลิกกิจการเลิกแบบดีๆไง เห็นไหมน้องขายคนอื่นต่อไปก็ได้
เลย อืมอืมอืมเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
อย่างนี้ค่ะ ฉะนั้นเงินก้อนนี้อย่าไปหวังเลยนะคะมันจะอยู่กับกิจการไปตลอดจมอยู่ในเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เต็มไปหมดแหละ
<laughs> เบื่อแล้ว อ๋อนี่ไง อธิบายหมดเลย
นะคะแต่ได้คืนเมื่อเลิกทางบัญชีเขาเลยต้องแบ่งสองอันอันหนึ่งได้มาจากเจ้าของเอาไว้เลยอันเนี้ยไม่รู้จะคืนเมื่อไหร่อันนี้ต้องคืนระวังนะต้องรีบคืนเขานะตามกำหนด แค่นั้นเอาเงินไปซื้ออ่ะเดี๋ยวพี่ถามนิด หนึ่งแสนได้เงินมาไหม หนึ่งแสนได้เงินมาไหมได้เงินสดเป็นสินทรัพย์ไหม
เป็น
เป็น เราได้มาเป็นเงินสดนะเนี่ยโอ้โหห้าหมื่นห้าหมื่นสองอันเป็นแสนเงินสดเป็นสินทรัพย์ไหมคะเป็น
เป็น
สินทรัพย์ขณะนี้มีเท่าไหร่คะ
แสนหนึ่ง
หนึ่งแสนหนึ่งแสนมาจากไหนคะ
ส่วน เจ้า
เจ้าของกับ
เจ้า
มาจากเจ้า
หนี้
หนี้กับ
หนี้ห้าหมื่นเจ้าของ
ห้าหมื่น
จึงเกิดสมการว่าสินทรัพย์ต้องเท่ากับ
ครับลูกหนี้บวก
เจ้าหนี้
หนี้
เอ้ย
หนี้
สิน
หนี้สิน
สินบวก
บวก
บวกส่วน
ทุน
ทุนเสมอ
ของเจ้า
อืม
ทำไมสองข้างมันต้องเท่ากันก็มันเป็นที่มา
เจ้าหนี้
ทุกบริษัทนะคะคนที่น้องๆทำธุรกิจในห้องนี้ทุกคนมีสินทรัพย์ไหมคะตอบ
มีค่ะ
มี มีที่มาไหม
มีค่ะ
มี
ไม่มาจากไหนไม่มาจากการก่อหนี้ก็มาจากตัวเราเองนั่นแหละ ต่อให้เราซื้อเครื่องจักรมาไม่จ่ายตังค์มีหนี้ไหมคะ ซื้อเครื่องจักรมาไม่จ่ายตังค์มีหนี้ไหมก็มี
มี
มาจากไหนมาจากหนี้ซื้อรถคันแรกนโยบายของรัฐบาลซื้อรถคันแรก เงินตัวเองลงไปหน่อยแล้วก็ต้องไปไฟแนนซ์ใช่ไหม ได้รถไหม รถยนต์เป็นสินทรัพย์ไหม มาจากไหน ก็หนี้สินบวกทุน ถูกไหม ซื้อเครื่องจักรมาผ่อนอยู่ก็หนี้ นะมันมีสินทรัพย์ต้องมีเนี่ยแหละที่มา ไม่เงินตัวเองลงก็เงินหนี้นั่นแหละ นั้นทุกบริษัทเหมือนกันหมดจากนั้นเริ่มไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์น้องไปซื้ออุปกรณ์มาหกหมื่นน้องไปซื้ออุปกรณ์มาหกหมื่นในการชงกาแฟทุนลดไหมตอบ
ลด
เร็วถ้าเข้าใจธุรกิจน้องต้องตอบถูก
อ๋อไม่ไม่ ไม่ไม่ลด
เร็ว เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ถ้วยแก้วอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะหกหมื่นแน่ทุนล่อยหรอไหม
ไม่ลด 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 เท่าเดิม
แต่ feeling เราจะรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม เวลาซื้ออะไรไปทุนลดแล้วต่อทุนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรายังมีสิทธิ์ห้าหมื่นเหมือนเดิมเพียงแต่เงินหายไปได้ของกลับมา
อ่า
ของที่กลับมายังเป็นสินทรัพย์ไหม
เป็น
ก็เหมือนเราซื้อทองเงินหายไปไหม ได้ทองมาไหม ยังรู้สึกรวยเท่าเดิมไหม ณวันนั้น ณวันนั้น ยังรู้สึกรวยเหมือนเดิมฉันก็มีทองอุ้ยวันรุ่งขึ้นราคาทองมันขึ้นไปอีกรวยขึ้น ถึงแม้แต่ยังไม่ได้ขายจริงแค่ฟีลลิ่งเท่านั้นเอง แต่ทำทำธุรกิจมันจะไม่ค่อยขึ้นเพราะมันตัดค่าเสื่อมราคามันเก่าลงเก่าลงเก่าลงมันจะแย่ลงแย่ลงแย่ลง มันก็เลยต้องใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ ทำให้เกิดรายได้เข้ามา เพราะว่าของมันมันจะลงไปเรื่อยๆใช้ก็เก่าเก่าเก่าไม่เหมือนทองแต่ทองมันก็ไม่แน่ไม่นอนดังนั้นซื้อของไปหกหมื่นได้ของมายังเป็นสินทรัพย์ หนี้สินก็เท่าเดิมทุนก็เท่าเดิมเริ่มขายของเริ่มขายของขายกาแฟปั๊บชงกาแฟขายได้เงินไหมตอบ ได้เงินจากลูกค้าเงินที่ได้จากลูกค้าถือเป็นรายได้ของร้านแล้ว นั้นรายได้จะเกิดขึ้นเมื่อเราทำงาน รับนะมันรับได้หลายทางร้านเราบริษัทเรารับนู่นรับนี่รับรับรับนะฮะทั้งหลายอย่าง แต่รับจากการให้บริการ ให้การส่งมอบส่งของคือรายได้เพราะฉะนั้นน้องอีฟชงกาแฟขายเนี่ยค่ะอุ้ยดีมากปรากฏว่าน้องจิ๊บมาทาน จิ๊บเพื่อนกันมาทานเสร็จเฮ้ยอีฟติดไว้ก่อนนะ อ่าตกลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรถามว่ารับเงินหรือยัง รายได้เกิดยัง
เกิดแล้ว
ทุกคนได้แล้วนะต่อไปนี้ต้องจดทุกครั้งที่มีการทำงานแล้วส่งมอบแล้วนั่นคือรายได้ที่ต้องเสียภาษีแล้ว เพียงแต่ว่าภาษีอะไรภาษีเงินได้นิติบุคคลเสียแน่ๆ หักค่าใช้จ่ายเหลือกำไรสิ้นปีว่าไป ภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าขายของภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดหรือยัง เกิดถ้าให้บริการภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดหรือยังยังจนกว่าจะได้ตังค์
แล้วถ้ารับเงินมาก่อน แต่ยังให้บริการไม่ครบเลย
เพราะฉะนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดไม่เหมือนกันสำหรับคนขายของกับคนให้บริการ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าขายของเงินมาไม่มาไม่สนแวตทันทีเจ็ดบาท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าให้บริการต้องรอจนกระทั่งได้ตังค์ถึงจะมีภาระภาษีมูลค่าเพิ่ม นั่นสรรพากรเขาก็ยอมยอมให้เราอย่างนี้อ้าวคำถามถัดมาปรากฏว่า ป๋ามากิน นะคะ พี่สุวรรณเฮียมากินกินเสร็จเฮ้ยอีฟอร่อยมากจ่ายไปเรียบร้อยแล้วห้าสิบบาท แล้วป๋าก็บอกบอกว่าอุ้ยอร่อยมาก
แกจำชื่อได้ไหม
อีฟอีฟเอาไปอีกห้าร้อย ไม่ได้ทิปนะ ให้ไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหรือวันไหนมาส่งได้เลยนะขี้เกียจมาควักทีละ
อืมนี่
ห้าสิบหกสิบบาท ถามว่าอีฟรับเงินไหม
รับ
ห้าร้อยบาทรับมาปั๊บเงินมารับเงินรับเงินรายได้เกิดหรือยัง
ยังไม่เกิด รายได้ยังไม่เกิดยังไม่บริการ
รายได้เกิดยัง ยังเพราะ
ยัง ยังยังไม่ได้บริการยังไม่ได้ส่งมอบ
ยังไม่ได้ส่งมอบเพราะฉะนั้นต้องแยกตรงนี้ให้ดีๆทุกคนต้องระวังเลย นั้นเงินมาก้อนนี้ไม่ได้ส่งมอบเหมือนคนมาจองบ้าน นะคะมาจองบ้านจองคอนโดจองปุ๊บวางเงินจองปั๊บรับไหม รายได้เกิดหรือยัง ยังก็ยังไม่ได้ส่งบ้านยังไม่ได้สร้างเลย
ยังยัง
เห็นไหม มันก็เป็นเงินมาเท่านั้นเองแต่ยังไม่ได้
เออแต่สำนักงานบัญชีมองแบบ
เหมือนสองร้อยบาทโรงแรมของน้อง
คิดว่าเป็นรายได้เราให้เราไปเขียนเสียภาษี
จิ๊บเมื่อกี้นี้
อย่างเงี้ย
ถูกไหมคะ
ถ้าถ้าเราไม่รู้เราก็เสียเปรียบเลย
รับมาปั๊บยังไม่ใช่รายได้เพราะยังไม่ได้ส่งมอบ บ้านยังไม่เสร็จจองรถคันแรกยังไม่ใช่รายได้ ทุกอย่างที่รับมาก่อนรับมาก่อนเงิน advance เงินล่วงหน้า เงินมัดจำพวกนี้ต้องถือเป็น
ก็เหมือน
หนี้สินเพราะเรามี
ก็เหมือนมันเห็น รายรับพี่แอน
ภาระจำได้หรือยังคะ
แบบล้านขึ้นล้านขึ้นทุกปีใช่ไหมคะ
เมื่อไหร่น้องมีภาระที่จะต้องชดใช้คืนให้เขา
มันก็เห็นว่าเราได้เยอะอย่างเงี้ย เออต้องเสียเยอะอย่างเงี้ยที่นี่ผมทำให้เท่านั้นเท่านี้เอ้าทำไมมาพูดอย่างนี้ทำไมไม่ทำให้มันถูกถูกด้วยอย่างเงี้ย
หนี้สิน โอเค นะคะหนี้สินเลย จะคืนเมื่อไหร่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง คืนเป็นเงินก็ได้ คืนเป็นของก็ได้ มัดจำขวด มัดจำลัง คืนเป็นเงินนั่นก็คือคืนเมื่อเขาเอาขวดมาคืน
เป็นหนี้สิน
แต่ถ้ามัดจำบางอย่างนะคะ จะคืนก็เมื่อเราส่งมอบเหมือนเมื่อกี้นี้โรงแรม
อย่างนี้ของเราก็ต้องลง
เราส่งมอบห้องให้เขาแล้ว
ถ้าลงของเราเองเราก็ต้องลงเป็นหนี้สินในตอนที่เรารับวันแรก
คืนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ไหม
คำถามมีไหมคะ
หมายถึงลงอะไร
เชิญค่ะ
อาจารย์คะอย่างสมมุติอย่างของหนูเนี่ย เรารับเงินก่อนที่จะมีการสอนอย่างเงี้ยค่ะเราเราลงของเราเองว่าเป็นหนี้สิน เยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ของโรงเรียนเนี่ยพี่ถือว่าเราไม่คืนให้เขาอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่คือเรารับมาก่อนแต่ยังไม่ได้ส่งมอบ
อือฮึ อ่า แต่หนูยังไม่ได้ได้ได้เปิดการสอนถ้าสอนเดือนไหนก็คือเดือนนั้น
ยังไม่ได้ส่ง ใช่ก็
ก็เป็นรายได้เดือนนั้น
เป็นรายได้เดือนนั้น
เป็นรายได้เลย
ไม่อย่างอัน ส่วนส่วนใหญ่ลงเป็นคอร์สอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะน้องอาจจะไม่มีการสอนได้เนื่องจากมีประท้วงมีขบวนมีอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ไม่ได้สอนเดือนนั้นก็ไม่มีรายได้
ค่ะอ๋อ
และน้องก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าฟงค่าไฟค่าสอน
มี <laughs> มันก็ถือว่า
ถูกไหมก็น้องติดน่ะ
ค่าใช้
ไม่ใช่ค่ะอย่างสมมติ
ก็ค่าใช้ค่าใช้จ่ายก็ยังมีไงคะ
อาจจะค่าเช่าตึกมีแต่มันจะไม่มีค่าสอนที่มันสัมพันธ์โดยตรงกับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
การสอนไง
อย่างนี้ค่ะอาจารย์มันเป็นเคสว่าสมมุติเขาจ่ายต้นเดือนกุมภาใช่ไหมคะทีนี้จริงๆเขาต้องเรียนในเดือนกุมภาคือวันแรกที่เราลงไว้เราลงเป็นรายรายได้ของเดือนนี้ใช่ไหมคะทีนี้เกิดเหตุการณ์ว่านักเรียนป่วยมาไม่ได้เป็นหวัดมันเลื่อนไปอีกเงี้ยคือรายรับ
อ้าว
มันคราวนี้คราวนี้เขาไปเขาเรียกอะไรเรียนไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรียนของเดือนมีนา
เอาไหมอันนี้ถือว่าเกิดแล้ว มันเป็นเรื่องของการที่เออเกิดแล้วเกิดแล้วเพราะน้องได้มีจัดการ
อ่าอ่า อันนี้เกิดสอน
อ๋อก็
เรียนการ
ไปแล้ว
คือเป็น
สอนแล้ว
สอนไปแล้วไอ้ตัว
กุมภา
แค่คนนั้นไม่มาไม่เป็นไรเกิด
ตัวป่วย อืม
อ๋อ
แล้ว อย่าอย่าละเอียดมาก อย่าละเอียดมาก
อย่างอย่างอย่างนี้อะค่ะอันนี้คืออย่างนี้อย่างอันนี้กรณีแบบสมมติเก็บเป็นคอร์สอย่างเงี้ยค่ะสองปี
เดี๋ยวจะงงเออเดี๋ยวจะงง
ก็คือค่อยๆให้บริการทีละเดือนทีละเดือน
ใช่
ก็คือนับ
ช่วง
อันนี้คือเป็นถือเป็นหนี้สิน ค่ะแล้วอย่างอาจารย์พูดเมื่อกี้ในกรณีเกิดม็อบคือโรงเรียนกุยชาไม่ได้สอนแต่ก็มีรายจ่ายนะคะ
ใช่ ไอ้รายจ่ายมีแน่นอน
ใช่
ครูยังไงครูก็มานั่งไม่ใช่
ก็คือจะขาดดุลแต่ คำว่าคำว่ามีมีแต่ว่าไม่ได้มีครบหมดไงอย่างเช่นเมื่อไม่มีการเรียนการสอนค่าสอนของอาจารย์ก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเราจ้างอาจารย์เป็นเดือนไงคะ
ค่ากระดาษอะไรต่างก็ไม่มี อ๋อเอาค่างั้นมีแน่นอนอ่าอ่าได้
<laughs> ค่ะ
อะไรมันเกิดคือต้องมีแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็คือถึงเขาไม่ได้นั่งสอนแต่เขาเราก็ต้องจ่ายเขาทั้งวันอยู่แล้ว
อือฮึ
ค่ะจะมีสอนไม่สอนเราก็ต้องจ่ายตลอดแล้วอันนี้ก็คือเป็นมีค่าใช้จ่าย
มีมี
อื
อ้าวโอเคค่ะเคลียร์ไหมสรุปเมื่อไหร่ที่น้องลงเป็นหนี้สินเมื่อไหร่ที่พี่สุวรรณมา ทานกาแฟปั๊บน้องก็ใช้หนี้เมื่อใช้หนี้ปั๊บหนี้สินลดไหม
จะได้เอาไว้เถียง
ลดหนี้สินลดลงวิ่งมาเป็นรายได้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 
รู้ได้เอาไว้เถียง
เพราะฉะนั้นเวลาน้องเห็นในกระดาษที่สำนักงานบัญชีทำมาให้เรารายได้บริษัทเราสิบล้านบาทเนี่ยมันคือเงินทั้งสิบไหมตอบ
แล้วของเราก็ลงมาหนี้สิน ก็เลยไม่ให้
ไม่ค่ะ
ไม่
เร็วสำนักงานบัญชีส่งมารายได้เดือนนี้สิบล้านบาทถามว่าเงินสิบล้านใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เด็ดขาดเพราะในนี้มีทั้งได้ตังค์และยังไม่ได้ตังค์
อืม อืม
หรือได้ก่อนก็มี แล้วแต่ไม่รู้รู้แต่ว่าได้ทำงาน
ค่ะ
ได้ทำงานไปสิบล้าน
อืม อืม
เห็นยอดค่าใช้จ่ายแปดล้านแปดล้าน ก็ไม่ได้หมายความว่าควักสตังค์จ่ายแปดล้าน เพราะมันมีทั้งค่าเสื่อม
ค่าเสื่อม
ค่าเสื่อมค่ะ
ไม่ได้จ่ายตังค์ เห็นไหมคะบางอย่างยังค้างจ่ายน้ำไฟยังค้างอยู่
อืม อืม
มันเป็นยอดแค่ว่าได้ทำสิบล้านได้ใช้แปดล้านควรจะเหลือกำไรสองล้าน และกำไรตัวนั้นก็ไม่ใช่เงินสดด้วย นั้นน้องเห็นในงบที่กำลังจะยื่นสรรพากรพฤษภาเนี่ยเอ๊ะกำไรกำไรเท่านี้มันควรจะได้ตังค์อย่างนี้โนเลยไม่ใช่
อืมใช่
ตัวเลขที่ส่งมาไม่ใช่เงินสดเด็ดขาด
อืม
เพราะรายได้มีทั้งขายสดขายเชื่อ ค่าใช้จ่ายมีทั้งค้างจ่ายไม่จ่ายจ่ายอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นกำไรที่เห็นไม่ใช่เงินนั้นไปเห็นอู้กำไรสองล้านเราต้องมีรวยสองล้านเออโน ไม่ใช่มันอาจจะอยู่ในลูกหนี้หมดเลยก็ได้
อืม
มันอาจจะไปแอบอยู่ในสต็อกก็ได้ ไม่มีใครรู้
แยกแยกมากลายเป็นรายได้ได้แค่เท่าไหร่
นี่แหละคือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกำไรตั้งเยอะเดี๋ยวเราขยายดีกว่าโน
จ่าย จ่ายสองล้านหนึ่ง ได้แค่สองแสนอะไรเงี้ย
ไม่มีตังค์
ติดลบแปดแสน
อยู่ในเป็นลูกหนี้
นี่คือเหตุผลถึงต้องไปทำ cash flow ไงที่คุณเป้งทำนั่นแหละ จะได้เห็นเงินจริงๆว่าเฮ้ยกำไรสองล้านแล้วมันได้ตังค์เท่าไหร่พอไปดู cash flow เสร็จโอ้ยได้ตังค์แค่แสนเดียว มิหน้าเราต้องถึง โอ ดี อยู่เรื่อยๆวิ่งหาเงินตลอดเลยอ่ะ ไอ้กำไรนะแต่ทำไมมันไม่มีตังค์นี่แหละ นะคะเพราะฉะนั้นจบตรงนี้นะคะ
เอาไปซื้อของเล่นหมด
เข้าใจคำศัพท์หมดแล้วนะสินทรัพย์ทรัพย์สินรายรับรายจ่ายรายได้ค่าใช้จ่ายเชิญค่ะ
รายรับนี่คือกำไรสุทธิไหมครับ
ไม่ใช่ กำไรสุทธิคือผลต่างจากยอดที่น้องทำมาหาได้ที่น้องได้ส่งของขายของอะไรอย่างนี้
อ๋อผม หักค่าใช้จ่ายแล้ว
หักด้วยค่าใช้จ่าย
กำไรสุทธิแล้วมันถือว่าเป็นรายรับไหมครับ
ไม่เป็น
รายรับคือเงินจากเงินจาก
รายรับน้องอาจจะรับจากการกู้แบงก์นี่เนี่ยรับเนี่ยรับเนี่ยเนี่ย
อ๋อกู้แบงก์
เออน้องอาจจะรับจากการรายรับเนี่ยน้องอาจจะรับจากการกู้แบงก์ น้องอาจจะรับจาก
เงินทุน
เจ้าของเอามาเพิ่มก็ได้
เพิ่มทุน
เช็คเด้งน้องก็เฮ้ยเอาเงินมาก่อนเลยขอไปตีเช็คก่อนมันรับตั้งหลายสิบเรื่องแน่
คือรับเงินสด
รับจากการขายรถยนต์คันเก่าก็ได้ รับจากดอกเบี้ยรับก็ได้ รับได้สารพัดคำว่ารายรับนี่คือเงินสดเข้ามาในร้าน อย่าไปติดว่า เพราะเวลาลงบัญชีจะไม่มีคำว่ารายรับ คำว่ารายรับนี่มันสะท้อนให้เห็นถึงเงินเข้าร้าน รายจ่ายก็คือเงินออกจากร้าน เพราะฉะนั้นทำธุรกิจมันก็มีรับกับจ่าย แต่พอจ่ายไปปั๊บ เฮ้ยยังอยู่สินทรัพย์ เฮ้ยไปแล้วค่าใช้จ่าย จ่ายเงินเดือนค่าใช้จ่าย จ่ายซื้อคอมพิวเตอร์สินทรัพย์ จ่ายซื้อวัตถุดิบมาผลิตสินค้าสินทรัพย์ ผลิตอยู่ยังไม่เสร็จสินทรัพย์มีประโยชน์ ผลิตจนเสร็จเก็บในสต็อกสินทรัพย์ยังมีประโยชน์ จนกระทั่งเมื่อไหร่ส่งไปให้เขาหมดประโยชน์ ตัดออกไปเป็นค่าใช้จ่าย เห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันจ่ายจ่ายผลิตอยู่เนี้ยมันก็เป็นสินทรัพย์สินทรัพย์สินทรัพย์ พอตัดไปเป็นค่าใช้จ่ายปั๊บไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ เพราะมันจ่ายไปตั้งสามเดือนที่แล้วเพิ่งขายได้
แล้วเงินที่ได้มาเป็นรายรับ
อ่ะเดี๋ยวสิ เงินที่ได้มาก็
รายรับเงินสดเข้าร้าน
เงินที่ได้มาคือรับเงิน อ่ะเอา
ไม่ใช่รายรับ
อย่าอย่าไปอย่าอย่าติดคำว่ารายรับก็มันจะได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวคุณจะรายรับรายรับรับ
อ๋อรับ
แต่รับต้องรู้ว่ารับจากไหน รับจากการขายของ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องมีรายได้โผล่ขึ้นมา นี่คือรับจากรายได้ รับจากการกู้ รับจากตัวเจ้าของ ก็เลยเวลาช่องรายรับที่น้องจะต้องไปตีช่องช่อง
อืม
น้องก็เลยต้องมีช่องหนึ่งรายได้
ต้องแยกด้วย
รับจากลูกหนี้ รับจากเจ้าของ รับจากการก่อหนี้ เอ้ย หลายรับเลย โอเคนะ โอ้นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถามมากที่สุด ตั้งแต่สอนมาสองร้อยกว่ารุ่น โอ้สุดยอดเลยค่ะ ดีจังเลยนะคะ เอ้า
อ่อนสุด
ดี เพราะถือว่าตามกันอยู่ไง ไปด้วยกัน คือถ้าไม่ถามเลยไม่รู้ละ หลุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ คำจำกัดความไปอ่านข้างหลังเองนะคะ ว่ามันมีอะไรอะไรบ้างนะคะ มาดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อนจะไปทานข้าว ว่าในโลกธุรกิจเขาก็เลยต้องใช้ข้อสมมุติข้อหนึ่ง
ตายห่า
ข้อสมมุติข้อนี้ก็คือบริษัททุกบริษัทต้องใช้เกณฑ์คงค้าง
แกสอนกี่รอบ
เกณฑ์คงค้างก็คือ บันทึก แม้ว่ายังไม่ได้ตังค์ก็ต้องบันทึก ยังไม่จ่ายตังค์ก็ต้องบันทึก พี่ก๊อฟไปซื้อวัตถุดิบมายังไม่จ่ายตังค์ลงบัญชีไหม ลง ตั้งให้เขาเป็น
เจ้าหนี้
เนี่ยก็เรียกว่าค้าง คงค้าง เกณฑ์คงค้าง ก็เลยจะมีคำว่าค้างรับ และมีคำว่าค้างอะไร
ค้างจ่าย
ค้างจ่ายเรียกโกโก้ว่า ค้างรับเรียกโกโก้ว่า เพราะฉะนั้นเราขายของไปให้ใครแล้วยังไม่ได้ตังค์ก็ค้างกันอยู่ใช่ไหม แล้วก็เรียกคนที่ยังค้างเราว่าลูกหนี้เรา เราซื้อของมายังไม่จ่ายตังค์เขาเขาค้างไว้อยู่เรียกเขาโก้หน่อยก็เจ้าหนี้
ค้างค้างรับนี่มองใครเป็นคนรับ เราใช่ไหม
อืมอืม
ค้างจ่ายนี่คือเจ้าหนี้เหรอ
ยกให้เป็นเจ้าซะ แล้วทำไมเรียกเขาลูกหนี้ เวลาพูดคำว่าลูกรู้สึกไงจ๊ะ
เราค้างจ่ายอะ
อ๋อค้างจ่ายเขา
เออต้องทะนุถนอมโอ้โหน่ารักต้อง
ค้างจ่ายเขาเป็นเจ้าหนี้
อ่าเราค้างจ่าย
ทะนุถนอม บางคนบอกเฮ้ยเป็นลูกนี่เรากดขี่ข่มเหงได้ ลูกอะมันอยู่ใน control อืม ลูกดูแลเรามีลูกหนี้เรามีลูกค้าเห็นไหม
เรารักลูกหนี้
นั่นแค่คำว่าลูกเนี่ยมันให้ความรู้สึกอบอุ่น
เราจะรักลูกหนี้ของเรา
ถ้าเจ้าหนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นเจ้าเราอย่าไปอะไรกับเขาเฮ้ยต้องรีบอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าจุดธูป
นะในความศัพท์ไทยเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งใช้เกณฑ์คงค้างเคลียร์นะไม่จ่ายไม่รับก็ต้องลงบัญชีสองคุณตั้งธุรกิจกันมามีกำหนดไหมคะจะเลิกเมื่อไหร่
ศัพท์ไทย ไม่
ไม่มีนี่คือข้อสมมุติข้อหนึ่ง ฉันจะดำเนินงานต่อเนื่องขาดทุนฉันก็ยังทำต่อสักวันหนึ่งมันก็น่าจะดีขึ้น เห็นไหมแต่ที่ฉันขาดทุนฉันตั้งใจขาดทุนจะได้ไม่เสียภาษี
ตั้งใจขาดทุน
อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นของต่างๆที่ท่านมีที่ดินอาคารอุปกรณ์พวกนี้ ก็คือพวก เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเราจะเรียกว่าอยู่ในกลุ่มว่าที่ดินอาคารอุปกรณ์ เป็นของที่มีไว้เพื่อใช้ ใช้ในการผลิตใช้ในการขายของใช้ในการ บริหารต้องมีอายุมากกว่าหนึ่งปี ถึงจะอยู่ในกลุ่มนี้ และทั้งหมดนี้ต้องคิดค่าเสื่อมยกเว้นที่ดิน โรงแรมของจิ๊บอยู่บนที่ดินไหม เออนึกว่าลอยอยู่อ่ะที่ดินของน้องเนี่ยค่ะเป็นที่ดินของบริษัทหรือเช่า ของบริษัทที่ดินของบริษัทซื้อมาไหมซื้อ ไม่ได้ซื้อ อ่าซื้อมานะคะเพราะฉะนั้นที่ดินคิดค่าเสื่อมไหม
คิดไม่
ไม่คิดเพราะเหตุใด
เพราะไม่เคยจะเสื่อม
ไม่ใช่เหตุผลไม่ใช่ ที่เราไม่คิดค่าเสื่อมเพราะเราประมาณอายุได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เมื่อประมาณไม่ได้เอ๊ะที่ดินมันจะพังกี่ปีเอ๊ะอย่างเงี้ยไม่ได้ตึกมันยังประมาณได้ว่าเออยี่สิบสามสิบปีฉันจะทุบทิ้ง รถยนต์มีพังทั้งคันไฟไหม้ก็หมดทั้งคัน แต่ที่ดินไหม้ยังไงมันก็ยังเป็น
ที่ดิน
ขุดไปเท่าไหร่มันก็ยังเป็น
ดิน
เพราะฉะนั้นไม่รู้จะไปตัดมันตรงไหน
น้ำท่วม
นะคะไม่รู้จะประมาณเท่าไหร่นั่นใครที่ทำธุรกิจมีที่ดินห้ามคิดค่าเสื่อมราคาคิดค่าเสื่อมราคาได้เฉพาะอาคารและอุปกรณ์หยุดทานข้าวตอนนี้รีบไปทานข้าวและรีบขึ้นมา
อาคาร